ฮะ ทำไมบ้านกูเปลี่ยนไป เฮ้ยเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยทำไมบ้านกูเป็นอย่างเงี้ย สิบหายแล้ว เฮ้ย ไม่ชินเลยทำไมมันทำไมบ้านมันเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ชินจริงนะเนี่ย บ้านกู เฮ้ยเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเดิมอีอะไรสัตว์ เฮ้ยมีของหลังบ้านเนี่ยโอ๊ย มึงได้เดี๋ยวที่เก็บไอ้ล้อใหญ่นะโอเคนะก็ดีกว่าเยิมหรือวะ เยิมที่อะไรวะ กูพูดผิดนิดหน่อยก็ What? โอเคมีคอนเทนต์แหละคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็คือการที่ลากพวกไอ้เหี้ยนี้ได้ มา let's go เลย วู้เฮ้ยเรื่องนี้ไม่ไปชั้นใต้ดินเหรอโอ้ลิกูนเลยรอบนี้จะได้ใส่ของแบบครบสักทีแบบไม่ต้องมาเข้าลงไปชั้นใต้ใต้ดิน เยี่ยมให้มันได้อย่างงี้สิวะนี่ เอาของมาใส่ให้หมด ใส่ไป ฟัก ยับดีๆ ใส่ดีๆหยิบมันขึ้นมาดิ backpack เหรอ backpack อ๋อเก็บของได้ใช่ไหม แต่กูไม่เก็บ โอเค เออรอบนี้ไม่ไม่ชั้นใต้ดินเว้ยดีดีดีแต่บักเบียดไปเยอะมากเลยเนี่ย ใครมาทาสีบ้านกูกับต่อเติมบ้านกูมันมันอัปลักษณ์กว่าเดิมวะ ใครทำบอกมาซะเดี๋ยวนี้ มองมึงบักเดียวนี่เปิดประตูดิเปิดประตูยุ่งยากอีก รอยันหนึ่ง คราวนี้กูจะมันมีคนบอกว่ามันสามารถเก็บของเก่าเก่าเก่าเฮ้ย มันสามารถมันมีคนบอกว่ามันสามารถเก็บของเก่าขายขายได้เพราะฉะนั้นกูจะเอาของเก่าในรถในบ้านกูนี่แหละจะเอาไปขาย <laughs> มันมีคนบอกว่าอัปเดตนี่คือถ้าเกิดกูไปขโมย หรือว่าไปขโมยของจากร้านลุงคนหนึ่งอะที่มันเหมือนราคามันบอกว่าถ้ามึงขโมยกูจะยิงมึง เถื่อนว่ะ มึงว่าเก่งมากเหรอหืมไหนกูมี Robux นะกูจะเอาไอ้นี่สีดักเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ อือหือ รอบนี้สีเขียวเว้ย ยังไม่ได้ใส่เครื่องเลยเนี่ย ยังไม่ได้ใส่เครื่องเลยหรือเดี๋ยวต้องซ้ำตรงเดี๋ยวต้องมาใส่ล้อพ่วงอีกรอบนี้ไม่ต้องใส่กระฝากระโปรงก็ได้นะเอ้ยใส่เหอะเดี๋ยวไอ้ ไอ้น้ำมันเครื่องมันระเหยหมด เดี๋ยวบังปิด เอาเย่มาใส่ก่อน อึ๊บ ไฟไม่ต้องไม่ไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวใส่ท้ายรถไป โอ้ my goodness อึ๊บโอเคแล้วก็ใส่หม้อ กูบอกกูจะใส่หม้อน้ำ เมื่อกี้ทุกคนได้ยินว่าอะไรมึงบอกกูมันเดี๋ยวนี้ มันคือคำอุทาน โอเค Are you okay? No, I'm not I'm not okay. โอเคจักหน่อยแล้วกัน วันนี้แต่งรถให้ครบเลยดีกว่า จะได้แบบเต็มรูปแบบ นี่ด้านไหนวะด้านด้านท้ายวะ เฮ้ยหน้าท้ายนี่หว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวขัดรถแล้วก็เสร็จเลยแล้วกัน เอ้ยเติมน้ำมันนี่หว่าแต่งรถแต่งรถวันนี้แต่งรถมั่ง แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเอ่อเก็บเดี๋ยวไปเอาซากกูก็ตู้แหละเอาไปขายแล้วมันจะได้เงินใช่ไหม มันเป็นรูปฝา ฝาขวดน้ำเหรอ ไม่รู้มันใช่ป่ะเนาะ ฝาขวดน้ำกูเก็บแถวบ้านกูได้ดีกว่า กูเป็นฝาล้ำค่าที่เก็บมานาทีคือคนที่ legendary เท่านั้นที่จะได้มัน เป็นพวกนี้ก็ อืม น่าจะทุบได้แหละไม่ต้องจะเป็นต้องใส่ฝากระโปรงด้านท้าย สุดยอดไปเลยครับพี่ ใจเต็มถังมาเลย ไม่ได้ไม่ได้ต้องรออะไรสิ้น เต็มถังเลยพี่เต็มถังเลย โอเคเสร็จสิ้นใส่ล้อให้ให้พ่วง อึ๊บ โอเคแล้วก็นี่อันนึง ใส่เข้าไปเลยเยี่ยมแล้วก็เอาหยิบพ่วงมานี่ แล้วก็มาคอนเน็กกัน โอเค โอเคของครบแล้วทีนี้ก็ ก็ไม่ไม่ต้องขัดหรอกมั้งนี่เอาชิ้นส่วนพวกนี้มาให้หมดเลย เนี่ยเอาแค่บางอันไปพอนะ ไม่ไม่ต้องเอาหมดนี่เอ๊บ กึบแล้วก็เอาของในบ้านมาให้หมดอะไรมันเป็นเหล็กแน่ถังน้ำมันเนี่ยขายดีชัวร์ เออป๊อปดิอึ๊บ อึ๊บ แบะ อึ๊บโอเค จากรถยนต์สู่รถพ่วง โอเคกูรู้ชื่อคลิปแล้ว เออหยิบหยิบไอ้กระจังหน้ามาจะเอาไปขาย <laughs> เอ้ยเอาไอ้ประตูรถดีกว่าเออ เออเดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปขายก็ได้นี่ไอ้ชิ้นส่วนรถตู้เนี่ยเอาไปขายหมดเลยแล้วกูจะรู้ไอ้ <laughs> เอาแค่นี้พอก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยถ้าเกิดเจอชิ้นส่วนแล้วก็จะเอาไปขายเยี่ยมแค่นี้เสร็จแล้วไป Let's go อืมสภาพรถนี่ก็อืมดูแย่นิดนึง ก็คิดว่าแบบเออ แค่มันขับได้พอเลย เอาล่ะ ไป ทีนี้ก็ถ้าเกิดเจอร้านงั้นก็จะเอาไอ้ของนี่ไปขายแล้วก็จะได้เงินมาอย่างมหาศาล แต่คือทำไมรอบนี้ก็มันช้าจังวะหรือว่าหนักของวะ แย่มองของไม่ได้ด้วยใช่ไหมทำไมก็นี่ก็อืดจังวะ เออวะทำไมก็มาอืดจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะเป็นของเป็นเพราะไอ้ของที่กูบรรทุกมา เดี๋ยวหนึ่งเออเออได้แล้วได้แล้วเออนั่นแหละ บูสบูสไปเลย โอ้วันนี้แม่งไปเช้าอ่ะหกนาทีแม่งกูเพิ่งออกจะออกจากบ้านนี่ งอนนี้ไปช้าจังเลย ช่างมันเถอะกูไม่สน ไม่เล่นกับเพื่อนเช่นเคยวันนี้ อยากเล่นคนเดียว โอเคเดี๋ยวดูสิ ข้างหน้ามีไอ้ร้านขายของมาจะเอาของไปขาย อ้ามีแล้วเจอแล้วก้อนหินนะเจอแล้วอย่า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 นะเดี๋ยวของร่วงอย่า ก้อนหินใครไปเอาทำตกไว้ตรงนี้วะ แล้วประเด็นคือเป็นก้อนหินที่แบบมันหลุดไม่ได้นะ โอ้โหมันแท่งเลย เชี่ยเสียบตูดทีที่แบบขี้ออกอี ก้อนหินมันจะกินถนน มีของอะไรไหม มันทำไมก้อนนี้มันแหลกจังวะเออมันแหลกจริงนะ เจ้า เดี๋ยวนึงเออ เออในฝนมันฝนไม่ตกก็เออดีแล้วเดี๋ยวฝนอย่าตกนะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวของพังหมดของที่บรรทุกมา รู้แล้วคือมันหนักอะไรมันหนักไอ้ของที่บรรทุกมานี่แหละ นี่ไงนี่ไง ไปแบบยาวๆ เฮ้ยวันนี้แบบฝนไม่ตกว่ะเออดีดีดีให้มันได้อย่างนี้สิวะ เอ้เหมือนกูเจออะไรอย่าง ใช่ไหม เจซูไม่ได้ว่ะใช่ปะเฮ้ยอย่าตะกี้ตกถนนดิมันคือบ้านใช่ไหมหรือว่างานขายของถ้าเกิดขายของจะเอาของที่บรรทุกมาไปขาย ใช่ปะ ใช่บ้านกูมันคืออะไรวะ บ้านปะไอ้เหี้ยมันจะหมดชิบหาย บ้านปะ หรือว่าร้านขายของวะ เชี่ยมันจะหมดเชี่ย ชิบหายแล้วโอ้ ไปช้าด้วย โอ้โหอย่างอื่นเลยโอ้ยซอมบี้เสร็จกูละมึง มานี่เลยมานี่เลย เฮ้ยมันจะเจ๊งกันเฮียอะไรแล้ว มาดิ ว้าว โอ้นอกของกูโอเคโอเคโอเคดับรถดับดับดับรถ เอ่ม ไอ้ยี่มีข้างในตัวหนึ่งอีก ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะ ว้าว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  มามามา